ดวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามตำราจีน คนเกิดปีวอก ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีวอก บุคคลที่เกิดปีวอก เป็นผู้ที่มีความคล่องแคล่วว่องไว เฉลียวฉลาด กล้าพูด กล้าแสดงออก ซื่อสัตย์และจริงใจ ทันคน ตรงไปตรงมา ไม่เป็นคนคดในข้องอในกระดูก หากคบใครแล้ว จะไม่มีเล่ห์เหลี่ยม หรือลับลมคมในใดๆทั้งสิ้น และมักจะเป็นคนทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอ มีความสามารถในการแก้ปัญหาที่ยุ่งยากได้อย่างรวดเร็วและได้ผล ข้อเสียของคนเกิดปีวอก คือมีความมั่นใจในตัวเองสูง และมักยึดถือตัวเองเป็นศูนย์กลาง บางครั้งจิตใจโลเล เชื่อคนง่าย เป็นคนใจอ่อน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บางครั้งจึงทำให้ตัวเองต้องแบกภาระ เป็นทุกข์เพราะผู้อื่นอยู่เสมออาชีพที่ถูกโฉลก คนที่เกิดปีวอกจัดเป็นบุคคลในท่าทอง อาชีพที่ส่งเสริมและเหมาะสมกับดวงชะตาของคุณได้แก่ สถาปนิก นักแสดง ศิลปิน งานที่ใช้ฝีมือ นายหน้า ที่ปรึกษา ธนาคาร เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง ทำงานเกี่ยวกับโลหะ เครื่องจักร ขายรถยนต์ หรืออุปกรณ์ตกแต่งรถ แร่เหล็ก โรงงาน อุตสาหกรรม เซรามิก ขายเครื่องประดับ เพชรพลอย หรือแม้แต่งานเกษตร การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่ให้ประโยชน์ สร้างผลกำไรให้กับคนที่เกิดปีวอกทั้งสิ้นคนเกิดปีวอก ธาตุดิน หรือลิงรักอิสระ สำหรับผู้ที่เกิดปีวอก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุ ห้าสิบสาม ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกรอบอายุนี้ เนื่องจากดาวพระเคราะห์ที่แผ่อิทธิพล ส่งผลต่อเรือนชะตาของคุณในปีนี้ คือดาวขึ้นลง ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ทุกกิจกรรมการงานที่จะเดินหน้า ไม่อาจใจร้อน คิดก่อนลงมือทำ เพราะหากทำก่อนคิด ความผิดพลาดเสียหายจะเกิดขึ้น ให้คุณต้องคอยตามล้างตามเช็ดภายหลัง อาจทำให้การงานเสียหาย ลูกค้าหมดความเชื่อถือไว้ใจ จะทำให้เดือดร้อน ส่งผลกระทบต่อระบบหมุนเวียน ก่อให้เกิดวิกฤตทางการเงิน แต่ในความที่ว่าร้ายอาจกลายเป็นดีได้ หากปีนี้มีโอกาสคุณควรมองหาผู้ช่วย หรือฝึกทายาทรุ่นลูก หรือรุ่นหลานมาช่วยงานคุณ จะช่วยให้การงานหรือธุรกิจการค้าโดยรวมในปีนี้เกิดความราบรื่นมากขึ้น วิธีการและแนวคิดของคนรุ่นใหม่จะช่วยเติมเต็ม และช่วยต่อยอดส่งผลให้ธุรกิจการค้าจะมียอดขายดีขึ้น มีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ เป็นเพราะปีนี้เจ้าชะตาต้องการพลังเสริมมาช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาด หากหาคนที่เหมาะสมมาเติมเต็มได้ จะช่วยให้การงานรวมถึงกิจการต่างๆ ผ่านไปได้ราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ ด้านการงาน การงานปีนี้ตกที่นั่งประสบคลื่นลมมรสุม หน้าที่การงานจะพบอุปสรรคปัญหาถาโถม ธุรกิจการค้าจะเกิดปัญหาจุกจิกยิบย่อยในงาน ขอให้คุณสั่งการแก้ปัญหา ให้ระวังในสายงานการบังคับบัญชา จะพบการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่แบบสายฟ้าฟาด สิ่งที่จะช่วยลดแรงกดดันได้ดี ก็คือการปฏิบัติตัวในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ควรก้าวก่ายงานในหน้าที่ของผู้อื่น เพื่อจะได้ลดแรงปะทะ โต้เถียง และเกิดมีเรื่องราว โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงาน กิจการค้าจะประสบอุปสรรคปัญหามาก ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ช่วงดังกล่าว ให้ระวังถูกกลั่นแกล้ง หรือผู้น้อยสร้างความเดือดร้อนมาให้ ระหว่างเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญา อาจมีวาระซ่อนเร้น เกิดเป็นปัญหาในภายหลัง จึงควรตรวจตราให้ดี ก่อนลงนามในเอกสารใดๆ ด้านการร่วมงาน ร่วมทุน ปีนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะจะเจอทั้งการทุจริตทางบัญชี ทางการบริหาร และอาจพบคนในหรือหุ้นส่วนคดโกง นอกจากนี้ควรจะหลีกเลี่ยงการลงทุนช่วงดังกล่าว เพราะมีสิทธิ์เสียทีถูกโกงจนหมดตัวได้ค่ะ ส่วนเดือนที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้าของคุณจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนหกจีน เจ็ดกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านโชคลาภ ดวงการเงินของคุณในปีนี้เป็นเกณฑ์ปานกลาง แม้ระหว่างปีจะมีโชคเข้ามาบ้าง และจะมีรายรับไหลเข้าจากงานพิเศษจำนวนหนึ่ง แต่หากขาดการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และวางแผนการเงินที่ดี ก็อาจต้องหายไปในพริบตา เหลือเป็นความว่างเปล่า โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่จะพบรายจ่ายที่คาดไม่ถึงมาฉุดเงินในกระเป๋า ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ให้หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย สิ่งไหนไม่จำเป็น ควรตัดทิ้งเพื่อป้องกันการขาดสภาพคล่องของเงินหมุนเวียน อีกทั้งไม่ควรให้กู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันการเงินทุกประเภท ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามลงทุนในธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะหากโดนคดีอาญา นอกจากเสียทรัพย์จากการถูกปรับ ยังสูญแรงกายแรงใจเป็นจำนวนมากอีกด้วย ส่วนเดือนที่โชคลาภการเงินของคุณไหลลื่น คล่องตัวดี ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนหกจีน เจ็ดกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวถือว่าประสบดีร้ายอย่างละครึ่ง แต่หากปีนี้คุณสามารถจัดการงานอันเป็นมงคลใดๆขึ้นภายในบ้าน จะช่วยให้ที่บ้านมีพลังมงคล ลดทอนเรื่องร้าย และช่วยลดภัยรั่วไหลเสียทรัพย์ได้ส่วนหนึ่ง หรือมิฉะนั้น เจ้าชะตาจะใช้วิธีแก้ดวงเสียทรัพย์ ด้วยการที่ต้นปีก็ซื้อหาสิ่งของที่ตัวเองชอบ หรือหาซื้อทองคำมาเป็นเครื่องประดับ หรือเก็บสะสมไว้ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแก้ปัญหาลดดวงเสียทรัพย์ได้ โดยช่วงเดือนที่คุณต้องเพิ่มความระวังเรื่องความปลอดภัย และอุบัติเหตุในบ้านให้มาก ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ให้เพิ่มความระวังความปลอดภัยในบ้าน ทั้งสายไฟ เครื่องไฟฟ้า เตาแก๊ส หรือสิ่งติดตั้งตราตรึงอื่นๆ หากพบเห็นว่าชำรุด ควรรีบซ่อมแซมแก้ไขให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ อีกทั้งควรระวังผู้น้อย คนรับใช้ สร้างความเดือดร้อน หรือก่อเรื่องราวทะเลาะวิวาท ด้านความรัก ความรักความสัมพันธ์ของเจ้าชะตาปีวอก ช่วงต้นปีมักระหองระแหง มีปากเสียง ระหว่างคนรักหรือคู่ครองเปลี่ยนใจ เพราะตกภัยด่านซกมก หรือดาวเหงาใจถูกทิ้งร้าง หากคุณต้องการหาวิธีแก้ไข มิได้ยุ่งยากเลย ก็เพียงแบ่งเวลาพาคู่ครองคนรัก ไปเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศภายนอกแบบสองคนบ้าง ไม่ว่าจะทานข้าวนอกบ้าน ไปทำบุญ หรือไปท่องเที่ยวยังต่างจังหวัด ต่างประเทศ ก็จะช่วยฟื้นคืนความสัมพันธ์ ช่วยยาใจความสัมพันธ์ของคุณได้ระดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ต้องมีความจริงใจ และอาศัยความต่อเนื่องด้วยนะคะ สำหรับช่วงเดือนที่ความรักค่อนข้างเปราะบาง และควรระวังจะเกิดปัญหาบาดหมางใจกันขึ้น ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม หลีกเลี่ยงการใช้คำพูด และอารมณ์ที่ฉุนเฉียว ที่จะสาดใส่อีกฝ่าย เพื่อลดการเกิดปากเสียงกระทบกระทั่ง และไม่ควรเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะอาจเจอของแถมติดโรคกลับมาได้ค่ะ ด้านสุขภาพ สุขภาพร่างกายของคุณถือว่าปานกลาง จะพบอาการเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง ก็จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แต่หากเจ้าชะตารู้จักดูแลตัวเองให้ดี รับประทานอาหารให้ถูกสุขอนามัย พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ อย่าเครียดกับเรื่องงานมากเกินไป รู้จักปล่อยวาง และหมั่นหาเวลาออกกำลังกายบ้าง ก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าการกินวิตามิน อย่างไรก็ดี ในช่วงเดือนต่อไปนี้ คุณควรระวังใส่ใจต่อสุขภาพมากขึ้น ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม หากออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ต้องระวังอาหารปลอมปน ไม่สะอาด เพราะอาจส่งผลทำให้เกิดโรคติดเชื้อ เกิดโรคอาหารเป็นพิษ หรือเจอโรคติดต่อได้ค่ะ วัตถุมงคลประจำปีวอก ได้แก่ พระสังกัจจายประธานทรัพย์บารมี สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศใต้ คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู